สวัสดีครับ มื้อนี้นำเสนอความภูมิใจ อ่า ได้จอดรถหม้องลานจอดรถที่ เอ้า มันเป็นอาคารจอดรถที่ผมว่ามัน มัน มันเจ๋ง มันดี ดีกว่าโรงแรมแห่งบางแห่งพู้นล่ะ อันนี้ลานจอดรถของวัดแห่งหนึ่งนะ ผู้ใดเคยมาก็สิรู้ว่าเป็นหยังคือผมว่าให้ว่าหม้องนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลยแหละ ลานจอดรถนะ หม้องมันพอดีเลยนะเห็นบ่ รถตู้ก็ขึ้นมาได้เห็นบ่ ห่าลางหม้องหม้องโรงบาลบ่ล่ะโรงแรมก็บ่เป็นบ่ดีปานนี้นะ บัดนี้มาเบิ่งกว้างนะ เห็นบ่มันกว้างมัน มันจอดได้สามคัน ซึ่งเขาเจ้าวางแผนได้ดี นั่นความห่างของชั้นน่ะเห็นบ่ ชั้นเฮ็ด เฮ็ดให้พื้นที่มันขึ้นนี่มันบ่สูงมันบ่ชันเดะ มันขึ้นง่าย มันก็กว้างหม้องขึ้นเนี่ยมันกว้างนะ เฮ็ดเพื่อความสะดวกอีหลี บ่แม่นว่า อั่น สักแต่เฮ็ดว่าพื้นที่น้อยแล้วเฮ็ด อั่น จ้อจ้อขึ้นยากยากให้มันเป็นอันตรายต่อลูกค้านะ นะ เฮ็ดอิหยังก็ให้มันจั่งซี้เนี่ย ถือว่าคัก ถือว่าดีเติบนะ ดูหม้องจอดนะครับ กว้างนะ พอดีพองามนะ รถจอดได้สบายเลย อีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง โอ้ ที่บ่แม่นภูมิใจดอก ดีใจนำเพิ่นที่เฮ็ดได้ดีแล้วก็ เอ่อ มีการบริหารจัดการได้ดี ก็คือห้องน้ำ เพราะว่าคนขับรถสิ่งสำคัญก็คือห้องน้ำนั่นเอง เบิ่งดู มัน มันบ่สูงเดะ แล้วมันก็กว้างนะ นะ มันก็กว้างสามารถ ที่จริงอะถ้าแม่นเฮ็ดทางขึ้นทางลงแยกกันมันสิแคบ นี่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดไว้ตรงกลางเป็นหยังติ ห่า ห่าเลี้ยวบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็สิอยู่ได้อะนะครับ มาเบิ่งห้องน้ำที่ว่า โอ้ย จั่งแม่นดีใจนำเพิ่นหลายว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำได้สวยงามมากนี่เดะ เบิ่งดูสะอาดสะอ้านเดะ โอ้ บ่น่าเชื่อนะ นี่ นี่ห้อง ห้องน้ำวัด ห้องน้ำวัด ห้องน้ำวัดเดะนี่ ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว วัดแห่งหนึ่งใน อ่า กรุงเทพนี่ล่ะ ผู้ใดเคยมาก็สิรู้ เยี่ยม ให้คะแนนเต็มสิบ มีลิฟต์พร้อม หม้องขึ้นหม้องลงก็เลย โอ้ เจ๋ง เจ๋งแท้ ผมมาให้เบิ่งเด้อว่า อั่น มันเป็น อ่า วัดอิหยัง หมู่เจ้าคันผู้ใดเคยมาก็สิรู้ว่ามันเป็นวัดอิหยัง เขาเจ้าขี่เรือไปเบิ่งพระ เจ้าขี่เรือไปเบิ่งพระใหญ่ อื้อ วัดอิหยังหมู่เจ้ารู้บ่ อ่า มีทางขึ้นทางลง มีทางย่างพร้อม โอ้ย มันปบ มัน มันสุดยอดนะ มันโอเคนะ อั่น ลานจอดรถหม้องนี้นะ สุดยอด